สวัสดีครับวันนี้โอผมนะครับผมเช่นเดิมนะครับผมกสิการผมเป็นเจ้าสลับว่าผู้คุยรีวิวจากที่เกี่ยวข้องกับเรื่องอนิเมะหนังนะครับแต่ส่วนใหญ่เป็นอนิเมะนะครับกับคนที่พูดคุยตรงนะครับแบบวิจารณ์แบบตรงนะครับผมนี่คือดีคือเยอะครับวันนี้กับรายการที่มีชื่อว่า3ตอนแรกเป็นไงบ้างฮะนั่นเองครับผมก็จะเป็นรายการที่เราพูดถึงความรู้สึกอนิเมะนะครับผมในช่วง3ตอนแรกนั่นเองครับผมว่ามีดีมีแย่มีจุดน่าสนใจตรงไหนกันบ้างนะครับผมโดยใช้หลักการ 50% ครับผม 50% การรีวิว 50% คือความรู้สึกจากรับชมนะครับผมโอเคด้วยการพูดคุยอนิเมะในซีซั่นสปริง 2024 เช่นเดิมครับมันนับว่าเป็นซีซั่นที่มีน่าสนใจมากมายในแต่ละเรื่องนะครับตามนั้นเลยก็ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นซีซั่นที่ดีมากน้อยแค่ไหนนะณตอนนี้ครับที่เราจะพูดถึง3ตอนแรกของเป็นสปริง 24 นี้รวมกันประมาณ 29 เรื่องนะครับถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยมากนะครับผมแต่ว่าผมจะพยายามให้เต็มที่นะครับเพราะตั้ง 29 เรื่องนะโอเคครับผมก็ชอบเลยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากกับชนนะครับผมก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามกันเสมอมาครับขอฝากช่องด้วยนะของวงการนี้นะครับขอบคุณมากครับโอเค ก็ถ้าคุณอยากสนับสนุนผมนะครับมาที่ทาง YouTube นะครับมี Donate Super Chat แล้วก็ Membership นะครับ Membership ขั้นต่ำ50 บาทนะครับผมก็มาอุดหนุนกันด้วยนะผมก็พยายามอัปเดต Membership ให้มีเรื่องของสติกเกอร์เรื่องของแบบอิมแบบอะไรนะสัญลักษณ์แบบที่สมัคร Membership อะไรต่างผมจะพยายามให้เต็มที่นะครับตามนั้นแหละก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามกันครับโอเควันนี้กับการพูดคุยเป็นซีซั่นสปริง2024นะครับเรื่องที่8นะครับกับโปรเจกต์3ตอนแรกนะเป็นอนิเมะแนวแอคชั่นแฟนตาซีโรแมนติกนะครับผมกับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับหนุ่มจอมเวทผู้ชั่วร้ายนะครับผมจนเขาถูกเชื่อไปงานประมูลนะครับได้พบกับตัวของทาสเอลผู้สาวงามตกหลุมรักเธอนะครับแล้วก็ทุ่มสุดตัวนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าตัวของทาสเอลคนเนี้ยเป็นแบบเป็นยังไงกันบ้างปริศนาความเอลต่างๆแล้วก็เป็นการชีวิตร่วมกันของทั้งสองที่เป็นศิลปศาสตร์เรื่องความรักที่ได้เริ่มต้นขึ้นครับผมก็ เป็นซีรีส์แนวแอคชั่นแฟนตาซีโรแมนติกที่เรียกว่าเป็นซีรีส์ที่น่าสนใจใช้ได้เลยนะครับโอเคก็ไม่เสียแล้วครับเราจะพูดกันเลยนะครับกับเรื่องที่มีชื่อว่าก็ชื่อยาวนิดหนึ่งนะฟังดีๆนะ Maou no Ore ga Dorei Elf wo Yome ni Shitanda ga ตูนมินาบานิครับผมนี่แต่ดูไม่กันวันนี้นะครับตามนั้นหรือชื่อไทยจอมมันอย่างข้าควรรักพญาเอลยังไงดีนะครับผมก็จอมมันรักเอลนะเราเรียกกันง่ายๆนะครับผมก็ซีรีส์นี้เป็นซีรีส์แนวแอคชั่นโรแมนติกที่เรียกว่ามีความน่าสนใจได้แต่ว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ดีมากน้อยแค่ไหนกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดกันในช่วง3ตอนแรกของซีรีส์นี้ว่าเป็นซีรีส์ที่ยังไงกันบ้างนะครับโอเคสำหรับเรื่องนี้มาเรื่องนี้ถามว่าสามารถดูแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่ไหนบ้างนะครับผมก็เรื่องนี้ถ้าเป็นในไทยเท่านั้นนะครับผมเรื่องนี้จะมีแค่ที่เดียวเท่านั้นและติดมาและติดพรีเมียมนะตอนนี้นะครับก็คือตัวของ Bilibili นะครับผมก็ซีซั่นนี้ Bilibili ก็ของสิทธิ์เข้ามาก็เยอะเหมือนเดิมนะตอนที่เราได้เห็นกันนะครับโอเคเรื่องนี้ ก็สามารถดูที่ Bilibili เสียเงินดูนะครับผมแต่ว่าพรีเมียมรวมสามารถดูฟรีได้ไหมดูได้นะครับแต่ว่าตอนที่3และตอนนี้ตัวของมาโฮเรื่องนี้นะครับจอมารักเอลเรื่องนี้ยังไม่สามารถดูตอนที่3ได้ชั้นใครสายดูฟรีดูได้แค่2ตอนแรกนะครับแล้วก็ delay ไป1อาทิตย์นะสำหรับคนที่มีพรีเมียมแล้วตอนนี้ดูได้ตอนที่3แล้วนะครับตามนั้นแหละโอเคก็ถ้าคุณอยากดูแบบรวดเร็วนะครับโดยไม่ต้องแบบรีรอหาอะไรมากคุณก็สมัครพรีเมียมเอาเลยครับผมแต่ถ้าคุณแบบรอได้เดี๋ยวค่อยดูก็ได้อะไรเนี่ยก็เดี๋ยวมันจะมานะครับก็อย่าลืมบอกอย่างหนึ่งคือเรื่องนี้นะครับผมกำลังจะมีตอนที่4ช่วงที่ผมอัดคลิปอยู่นั่นแหละก็คือวันนี้แหละครับผมวันที่ส่งอัดคลิปไปแล้วฉันอ่ะอันนี้นั่นอันเป็นไอตัวของคลิปนี้น่าจะเป็นตัวที่เราพูดถึงหลังจากนี้ก็จะไปพูดใน EP 4นะครับก็หลังจากที่ผมอัดเสียงนี้ไปก็คือ EP 4มาแล้วนะครับตอนนั้นนะฉันน่าจะมาแล้วล่ะนั้นเรื่องนี้นะครับเราสามารถดูได้แค่ Bilibili นะครับโอเคขอบคุณมาสับตัว Bilibili ที่มาเสร็จเราดูกันนะแล้วก็อย่าไปดูเถอะนะขอร้องนะมีลิขสิทธิ์มันแบบโอ้มันเข้าถึงง่ายขนาดนี้ถามจริงพี่ยังดูเถื่อนเหรอ คุณถามจริงคุณแบบจะดูเถื่อนทำไมเนี่ยเมื่อแบบสิ่งที่เราดูฟรีเรามีแพลตฟอร์มถูกลิขสิทธิ์อย่างถึงแม้จะมีปัญหาหลายอย่างที่มันก็ต้องแก้ไขประมาณพอสมควรนะแต่ว่ามันก็พอมีสิ่งที่แบบมันน่าสนใจแล้วแบบเราน่าจะควรอุดหนุนนะอยากให้คนได้สิ่งอยู่กันตลอดไปผมว่าอุดหนุนดีกว่านะครับตอนนั้นแหละโอเคเราพูดถึงความคาดหวังซีรีส์นี้นะครับถามว่าซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่เรานั้นอ่ะคาดหวังยังไงบ้างนะครับถามว่าซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่ผมคาดหวังอะไรมาขนาดนั้นไหมก็ต้องบอกว่าผมความรู้สึกของผมอ่ะผม ไม่ถึงขั้นระดับแบบความคาดหวังมากอะไรขนาดนั้นเท่าไหร่นะเพราะเนื่องจากว่ามันเป็นซีรีส์ที่มันคือมันเป็นแนวแอคชั่นโรแมนติกอะที่มันก็หลายๆเรื่องอะเนาะมันมีหลายๆเรื่องรวมกันทำให้ผมรู้สึกว่าผมอาจจะ ยังไม่ถึงขั้นระดับแบบความน่าสนใจมากอะไรขนาดนั้นแต่ถามว่าขอให้มันเป็นซีรีส์ที่ดีอะไรขนาดนั้นไหมบอกต้องว่าขอให้มันเป็นซีรีส์ที่ดีแล้วกันเพราะเนื่องจากว่าผมก็ต้องการซีรีส์ที่แบบว่าคือมันมีเมะเยอะผมเข้าใจได้แต่ผมต้องการซีรีส์ที่มันไม่ดีทุกเรื่องไงเข้าใจใช่ไหม29เรื่องดีทุกเรื่องผมก็มันก็เป็นความสุขของเราอะแต่มันจะเหนื่อยผมเนี่ยแหละ <laughs> ตามนั้นนะครับแต่ว่าผมก็ต้องการเป็นซีรีส์แนวโรแมนติกอะไรต่างเพราะดูจากการกำกับ trailer ต่างแล้วบอกกับกระแสคนดูในไทยในต่างประเทศก็บอกว่าเรื่องนี้ในเวอร์ชันเรือเป็นเรื่องที่ดีนะแต่ว่าก็โอเคเข้าใจได้ในเวอร์ชันเรือเป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าผมดูจากอนิเมะถ้าอนิเมะไม่ดีผมก็ด่าเข้าใจใช่ไหมตามนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมแบบ ผมก็ขอให้มันเป็นเรื่องที่ดีแล้วกันแล้วก็มีเอลน่ารักก็ถามว่าสนใจไหมก็สนใจแล้วก็ขอให้เป็นเรื่องราวที่แบบว่าไม่ได้มีแค่ความโรแมนติกมันหวานแหววแล้วก็มีเรื่องราวตัวละครทั้งสองคนเรื่องราวไอ้ตัวพวกตัวละครอื่นที่อาจจะมีความน่าสนใจได้อันนี้ก็ต้องรอดูกันนะครับกับตัวซีรีส์นี้เนาะโอเคนะครับผมโซเรทำบินเบดนะบินเบดนะครับผมก็เป็นโซที่เรื่องงานภาพอะระดับของเรื่องงานภาพของบินเบดเนี่ยเรื่องงานภาพของเขาค่อนข้างที่ไปทางธรรมดานะแต่ไม่ถึงขั้นระดับแบบงานภาพเผาทุกเรื่องอะไรขนาดเท่าไหร่แต่เรื่องของคุณภาพงานในระดับของเขานะว่าเป็นระดับที่มาตรฐานของพี่แกนะครับตามนั้นแหละโอเคโซโต้ผู้กับคนเขียนบทนะครับผู้กับคืออิชิโอโตรินะครับอิโรชิจากซีรีส์ Bubblegum Crisis นะครับ Bubblegum Case นะครับผมซีรีส์ Bubblegum นะโอเคซีรีส์โคตรเก่าเลย Bubblegum เธอสุดแสบที่แอบรักนะครับเมื่อสาววายกลายเป็นสาวฮอตแล้วก็ลินเนส2017นะครับผมคนเขียนบทนะครับโยชินากะอายะจากซีรีส์ไซโคโนมอนโซโปรเจกต์ ARMS นะครับผมเก่านิดนึงคู่เรา Phantom Memory นะครับโอเคโอ้โห ได้พูดกับคนเขียนบทหน้าแก่มาโอ้โห Bubblegum โอ้พูดแล้วคิดถึงว่าแบบกรรมนะครับตอนนั้นแต่ว่าผู้กำกับเขียนบทนี้เรียกได้ว่า เอาสายตำนานมากำกับและเขียนบททั้งคู่เลยครับทีนี้ก็ต้องรอดูแล้วกันว่ากลืนของพวกเขานะครับทั้งสองคนเนี่ยสามารถแบบทำได้ดีมากน้อยขนาดไหนนะครับโอเคสำหรับซีรีส์นี้ไม่ได้เป็นซีรีส์ที่ผมแบบเอ้ยผมคาดหวังกันนะแต่ขอเป็นซีรีส์ที่แบบว่ามันทำได้ดีและน่าสนใจแล้วก็เป็นเรื่องที่แบบว่ามันทำให้ผมรู้สึกว่าเป็นชอบแบบถึงแม้จะไม่มีอะไรกันนะเรื่องราวอะไรแบบในช่วงแรกไม่เรื่องราวไม่น่าสนใจแต่เป็นเรื่องราวที่สามารถทำให้แบบเรื่องราวไม่ได้มีอะไรนะเรื่องราว basic อะไรต่างก็สามารถทำให้ดีได้อันนี้ก็ผมก็ขอรอดูแล้วกันว่าซีรีส์นี้ไงบ้างนะครับโอเคมาพูดถึงความรู้สึกจากชมในส่วนตอนแรกของซีรีส์นะครับว่ามันดีหรือแย่ยังไงบ้างนะครับโอเคเอาละเราพูดถึงเรื่องย่อซีรีส์นี้นะครับเรื่องย่อซีรีส์นี้กับเรื่องราวของชากันนะครับผม หนุ่มที่คนรู้จักมากในฐานะจอมเวทชั่วร้ายนะครับจนเขาถูกเพื่อนชวนมางานประมูลทำให้เขาพบกับเนฟี่ท่านเอลผู้สวยงามเขาตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกเห็นและทุ่มสมบัติไปสุดตัวจนประมูลเธอได้สำเร็จนะครับผม แต่เขาก็ไม่รู้วิธีพูดกับทักษะของตนการใช้ชีวิตร่วมกันของทั้งสองที่มีศิลปศาสตร์และความรักที่ได้เริ่มต้นขึ้นครับผมก็เรื่องราวประมาณนี้ของซีรีส์นี้นะครับผมโอเค ดอกไม้รักเดียวนะเอาละคะแนน ML อันนี้ DB Analyst ในช่วง 3 ตอนแรกนะครับคะแนน ML นะตอนนี้คือ 7.58 ครับซึ่งเป็นคะแนนที่สวยใช้ได้เลยนะครับส่วนคะแนน DB ครับอยู่ในเกณฑ์ธรรมดานะครับ 5.48 เอาอีกฮะมีเกณฑ์คะแนนโดดแล้วแล้วก็ Analyst ครับผมอยู่ในระดับดีไปในทางโอเคนิดนึงนะครับ 72% นะครับตามนั้นก็เกณฑ์คะแนนแต่ละที่อาจจะไม่ได้สวยงามอะไรมากเท่าไหร่แต่ว่าก็เป็นเรื่องที่ทำได้น่าสนใจได้นะครับเรื่องของคะแนนนี่เรียกได้ว่าเอาเรื่องเลยสำหรับตัว ML นะที่บอกว่าเกณฑ์คะแนน 7.58 แล้วก็ไม่ใช่เล่นนะครับสำหรับเรื่องนี้นะโอเคครับผมก็มา3ตอนแรกของซีรีส์นี้เป็นไงบ้างเนาะเป็นแนวแอคชั่นแฟนตาซีโรแมนติกที่เรียกได้ว่าเป็นซีรีส์แนวโรแมนติกที่ผมต้องพูดก่อนนะว่าความโรแมนติกระหว่างแบบจอมมารกับตัวของเอลเนี่ยเลยจอมมารรักเอลเลยเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่ผมรู้สึกสนใจและรู้สึกอยากติดตามมันนะแต่ในความรู้สึกผมมองว่าซีรีส์นี้ยังเป็นซีรีส์ที่ธรรมดาอยู่แต่ไม่ถึงขั้นระดับแบบ จืดสนิทไปเลยอ่ะมันไม่ถึงขั้นระดับแบบจืดสนิทระดับที่แบบว่าโอ้โหแม่งเอ้ยแม่งมีคอนเซ็ปต์น่าสนใจนะแต่แม่งไม่น่าดูเลยว่ะอะไรเงี้ยแม่งการเดินเรื่องแม่งไม่น่าดูเลยว่ะการเดินเรื่องแม่งลงเหวมากเลยเนี่ยซึ่งซีรีส์นี้ไม่ได้ขนาดนั้นแต่ซีรีส์นี้มันอยู่ในระดับที่แบบว่าเรื่องราวของมันนะมันยังบิวอารมณ์หรือบิวความรู้สึกของเราหรือบิวความโรแมนติกของมันได้ยังไม่ระดับมากขนาดนั้นเท่าไหร่แต่ถามว่าซีรีส์มีส่วนน่าสนใจไหมมีแต่ยังไม่ได้ใช้ในตอนนี้นะครับอาจจะมีเริ่มใช้มาแล้วอะแต่มันยังไม่ใช้ในตอนนี้ในช่วง3ตอนแรกมันเป็นการปูเรื่องราวเฉยๆใช้และซีรีส์เนี่ยสำหรับผมอะอยู่ในเกณฑ์ธรรมดาเข้าไปทำโอเคนะครับไม่ได้ถึงขั้นระดับแบบผมประทับใจกับมันมากกว่านั้นเพราะว่าพอแนวความเป็นแฟนตาซีโรแมนติกหรือเป็นแนวแอคชั่นแบบนี้ผมก็เห็นดีๆมาร้อยกว่าเรื่องแล้วเนาะเพราะฉะนั้นซีรีส์นี้ก็เป็นซีรีส์ที่คุณต้องตีตลาดแข่งกับพวกนั้นให้ได้อะในซีซั่นนี้ก็ด้วยนะเพราะฉะนั้นในด้านของเรื่องเนื้อเรื่องซีรีส์นี้ใน3ตอนแรกผมรู้สึกว่าถ้าพูดถึงกระแสอะไรทั้งหมดอ่ะมันยังไม่ถึงขั้นระดับแบบจอดโจทย์ให้ผมรู้สึกว่าผมประทับใจกับเรื่องราวของการเดินทางเรื่องราวของความรักหรือการเดินทางของพวกเขามาขนาดนั้นนอกจากการหยอดหวานใส่หวานแล้วก็มีความเป็นเรื่องความหวานกันที่สำหรับผมมันเรื่องของความหวานซีรีส์นี้ก็ถามว่าทำได้หวานไหมก็หวานอยู่มันเป็นเรื่องราวที่แบบไอเรื่องราวที่ออโต้ชากันแม่งแบบแม่งเป็นตัวไม่ใช่เป็นไอ้นี่นะชานั่นนะแม่ครับโมโต้ของซากันเนี่ยมันเป็นตัวละครที่แบบว่าเป็น จอมมารที่แบบว่าในอดีตเขาเคยทำอะไรอะไรบ้างในจอมมารแล้วอยู่ดีเพื่อนเขาก็แบบมาให้ประมูลและประมูลตัวเนฟี่ใช่ไหมแล้วประมูลมาจนสุดตัวแล้วแบบรู้รักเขาแล้วเขามีความรู้สึกว่าตัวเนฟี่เป็นคนรักของเขาแล้วเขามีความรู้สึกอะไรบางอย่างกับตัวเนฟี่กันแต่ตัวละครที่รู้สึกว่าน่าสนใจที่สุดของซีรีส์นี้แล้วตอนนี้ก็มีตัวของเนฟิเลียนี่แหละที่เป็นตัวของทาสเอลฟ์เราเนี่ยท่านเอลเป็นตัวละครที่ผมรู้สึกว่าเสน่ห์ของเขาอ่ะมันน่าค้นหาตัวที่แบบตัวของเอลเนี่ยเป็นตัวละครที่แอบน่าสงสารเพราะว่าตัวของคำพูดและการกระทำของเธอนั้นมันค่อนข้างที่จะ เหมือนโดนอะไรมากดสักอย่างนะเหมือนโดนอะไรสักอย่างมันเธอขั้นแบบโชว์ไอ้นั่นอ่ะ โชว์พันสื่อให้เราดูอ่ะ โชว์พันสื่อให้เราดูแล้วแบบ ทำไมเธอเจออะไรมาก่อนหรือเปล่าแล้วพอในช่วง3ตอนแรกเราเห็นว่าเธอแบบจากที่เราเห็นนะเอาความพูดแล้วของเธอแล้วเธอไม่เคยได้รับความรักแบบที่แบบดีๆอะไรขนาดนั้นจนมาเธอตัวสากัดได้ทำให้ตัวของ ไอเนฟิเลียมีความเป็นผู้หญิงและมีความรู้สึกว่าเขารู้ถึงความรักมีความหวานแบบว่าเคยเรียกความที่แบบว่ามีความจิตใจที่แบบว่าแสงสว่างมากขึ้นนะเพราะเรา คือผมชอบการนำเสนอแมชั่นตรงนี้ที่จะบอกว่าไม่ตัวมันจะมีการ react ตรงตาของตัวละครถ้าคุณสังเกตตาตัวละครระหว่างตัวเนฟิเลียซากันนะตาตัวละครในช่วงแรกเนฟิเลียตาจะดูแบบมันดำมืดมันหมองไปเลยเหมือนตัวของผู้หญิงคนเราที่บอกว่ามันไม่เหลืออะไรในชีวิตแล้วแบบว่าฉันเจอเรื่องโหดร้ายมาเลยเนี่ยซึ่งเนฟิเลียอาการแบบนั้นแต่ว่าพอหลังจากตัวของผ่านตอนที่2ที่เราเห็นว่าตัวสากันพยายามให้ตัวเนฟิเลียมีความสุขแต่แล้วพอตอนที่3อะเราเห็นว่าตัวเนฟิเลียมีความรู้สึกความรักมาขึ้นแล้วทำให้ตัวของเนฟิเลียตาของเขามีความแบบ มีความเป็นมนุษย์มีความแบบไม่ตายอีกแล้วอะมีความแบบไม่ตายแบบหน้าด้านอะไรแบบไม่ถึงขั้นแบบหน้าตายถึงขั้นแบบกลายเหมือนคนแบบศพเดินได้อะไรค่ะนั่นนะมันศพเอลเดินได้นะแต่มันก็ทำให้คาโตของเนฟิเลียไม่เริ่มมีความรู้สึกตรงนั้นมาซึ่งผมอะรู้สึกว่าชอบตรงจุดรายละเอียดตรงนี้ที่เราเห็นว่าคนอาจจะไม่โฟกัสหรอกแต่ผมชอบจุดรายละเอียดที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยซีรีส์นี้มันมีอะไรมากเลยผมคิดฉันอะผมขอไอเดียวนะอย่าให้ความคาดหวังที่ผมมองเป็นซีรีส์ธรรมดาตอนนี้ขอเป็นซีรีส์ดีเนี่ยอย่าหายไปเลยเพราะผมต้องการให้ซีรีส์ที่มันมีอะไรที่มันมากกว่านี้ตามนั้นเลยฉะนั้นผมเห็นการเล่าเรื่องราวแล้วถือว่าเรื่องราวของเนฟิเลียเรื่องราวที่เจาะไอตัวสากันแล้วเราแบบไอกลุ่มแบบไอกลุ่มนักบวชไอกลุ่มพวกนักบุญที่แบบเกี่ยวข้องกับพวกแบบตัวละครที่มันจะโผล่แล้วจากเนี้ยผมอยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะสามารถเล่าให้รู้สึกแบบอินกับความรักพวกเขาไหมถ้าสมมติเรื่องราวตรงนี้มันไม่มีอะไรเลยมันหลังจากนี้มันไม่มีอะไรผมก็รู้สึกเสียดายที่บอกว่าคุณมีองค์ประกอบเช่นแบบไอ้เรื่องราวความรักสองคนที่รู้สึกว่าเห็นถึงความผูกพันอะไรบางอย่างอะไรตามมันจะหายไปหมดเพราะคุณไม่ได้บีอารมณ์ไม่ดีฉันในอีก9ตอนหลังจากนี้ก็อย่าแล้วกันนะตามนั้นนะครับสำหรับผมนะตอนนี้ก็ ค่อนข้างที่จะยังธรรมดาอยู่ก็เป็นโอเคนะก็มีส่วนที่ดีเช่นแบบการปูเรื่องราว2คนแต่ที่เหลือเรื่องราวตัวละครที่เหลือผมรู้สึกว่าอาจจะยังปูได้ไม่เยอะเท่าไหร่แบบมันมีการเกิดเฉยๆว่าไอ ไอตัวของอัศวินตัวเซติสแบบมันเป็นอัศวินยังไงบ้างแล้วก็มีเรื่องราวการทำร้ายต่างผมรู้สึกว่าถ้ามันมีแค่แนวความรักของทั้งสามคนอย่างเดียว มันจะไม่ได้อินมากอะนะมันต้องมีเรื่องราวของโลกนี้มันเกิดขึ้นในเรื่องราวที่แบบตัวซากันเดียว ถ้าไม่มีความรักสองถ้าแบบถ้ามีแค่ความรักทั้งสองคนอย่างเดียวอะเราก็ต้องซีเนี่ยต้องตีตลาดตีโจทย์ได้ดีว่าต้องทำงานความรักสองคนที่เราคนดูอินได้ แต่ถ้าคุณทำไม่ได้คุณก็จบ เพราะถ้าสมมติในอนาคตซีรีส์นี้คนไม่มีเนื้อเรื่องอะไรสิ่งนี้เลย ก็จบแค่นั้นเลยครับแต่นั้นตอนนี้ผมเริ่มมีการปูเรื่องแล้วที่รู้สึกว่าความน่าติดตามความสัมพันธ์ระหว่างตัวซากันกับตัวของเนฟิเลียได้โอเคเลย แต่ผมขอมากกว่านี้แล้วกัน ตามนั้นนะครับ โอเค เรื่องงานแอนิเมชันก็ บินเบดนะบินเบดเรื่องงานแอนิเมชันสำหรับผมผมว่าบินเบดไม่ได้ขนาดนั้นเรื่องงานแอนิเมชันสำหรับผมนะตอนนี้เฉยๆมาก เพราะว่ามีความเป็นแอคชั่นไงเพราะฉะนั้นเรื่องเนี้ยเรื่องงานความเป็นแอคชั่นอะไรต่างอ่ะผมยังไม่รู้สึก อะไรขนาดนั้นกับมันเท่าไหร่นะครับเรื่องงานแอนิเมชันนะไม่ได้มีมากขนาดนั้นเป็นงานแอนิเมชันที่แบบค่อนข้างที่จะเฉยมากเฉยแบบ เฉยจริงๆอันนี้พูดวันนี้แบบพูดเลยว่ามันเฉยมากมันแบบเฉยจัดเลยครับเพราะฉะนั้นอ่ะซึ่งเนี่ยผมว่าเรื่องงานแอนิเมชันอ่ะมันต้องมีอะไรที่แบบว่า ทำได้มากกว่านี้ในมุมมองผมนะครับตามนั้นแหละโอเคเอาล่ะเรื่องของ sound ประกอบนะครับผมนักพากย์ก็พากย์ได้ดีทุกตัวละครครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่ผมว่าก็ชื่นชมจริงๆนะครับพากย์ได้ดีหมดเลยนะครับผมส่วนด้านของ sound ประกอบเพลงเปิดปิดเพลงเปิดปิดสำหรับผมผมเฉยมากเลยนะส่วนด้าน sound ประกอบครับก็โอ้ sound ประกอบคนทำโดยเมทิเด็กรู้นะซีนี้แล้วก็ไลท์คิกนะภาคแรกแล้วก็อันเดโกมาเดเฟิร์สนะครับผม sound ประกอบเรื่องนี้ธรรมดามากครับตามนั้นอันนี้พูดถึงความรู้สึกผมจริงๆใน3ตอนแรก sound ประกอบเรื่องนี้ธรรมดามากครับโอเคเราสรุปคะแนนช่วง3ตอนแรกของซีรีส์จอมมารรักเอลนะครับจอมมารรักเอลเป็นซีรีส์แนว แอคชั่นแฟนตาซีโรแมนติกแล้วกับเรื่องราวที่สากันเนี่ยได้เจอกับตัวเอลแล้วก็ได้ประมูลจนสุดท้ายกลายเป็นคนรักของเขาแล้วเป็นเรื่องราวใช้พลิกที่แบบว่าทั้งสองไม่รู้จักความรักกันเนี่ยก็เป็นซีรีส์แนวความรักโรแมนติกที่มีเรื่องหยอดมาเรื่อยๆที่น่าสนใจแต่3ตอนแรกซีรีส์นี้ผมยังเฉยๆกับมันไม่รู้จักการบิ้วลงความโรแมนติกต่างๆมันมีแค่หวานแบบเฉยๆแต่ว่ามันก็มีส่วนด้านเนฟิเลียรู้สึกว่าเราอยากดูซีรีส์ต่อว่าตัวละครความรู้สึกของเนฟิเลียจะสามารถแบบทำให้เขากลายเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีเยี่ยมมากน้อยแค่ไหนกันอันนี้ก็ผมก็รอดูซีรีส์นี้ว่ามันจะไปทางไหนกันนะครับฉะนั้น3ตอนแรกซีรีส์นี้ผมยังให้แค่นี้นะครับก็คือตัวของ 5.5 นะครับตามนั้นเอ้ย เปิดผิดตัวอันนี้เปิดคลิปหน้าซะละอ่ะ โอ้ยเอาใหม่เอาใหม่โอเค 5.5 ครับ <laughs> ลวนลวนลวนขอโทษขอโทษนะครับผม 5.5 นะครับก็ซีรีส์นี้มันยังต้องได้อะไรมากกว่านี้ ผมรู้สึกว่าในสาวตอนแรกอะมันยังแค่เฉยๆอยู่อะในด้านที่แบบว่ามีด้านของเนื้อหาตัวละครรักไอความเป็นเอลรักเรื่องอะไรต่างผมยังเห็นแบบสิ่งที่ผมรู้สึกชื่นชมก็คือองค์ประกอบที่ด้านของดวงตาเนี่ยแหละที่ทำให้เรารู้สึกว่าตัวในเฟเรียมันมีจิตใจให้ดีขึ้นอะไรต่างแล้วก็มีเรื่องของพลังเอลแล้วก็มีเรื่องของไอ้กลุ่มแบบไอ้กลุ่มแบบนักบุญอะไรที่ต้องเจอกลุ่มสารจักรที่ก็ต้องเจออีกฉะนั้นอะผมว่าเรื่องราวการเบี้ยวลงความโรแมนติกทั้งสองคนนะผมว่าน่าจะมีอะไรตั้งเยอะแต่ขออย่าให้มีแค่โรแมนติกจ๋าเลยเพราะฉันมันจะน่าเบื่อชิบหายเลยฉันอะคงขอดูซีรีส์ก่อนให้โอกาสณตอนนี้คือให้โอกาสประมาณครึ่งเรื่องเว้ยถ้าครึ่งเรื่องยังไม่มีส่วนที่น่าสนใจมากขึ้น ผมก็ต้องโบกมือเหมือนกันนะซีรีส์นี้แต่ว่าซีรีส์นี้ก็ไปทางที่ดีครับเพราะฉะนั้นอย่าให้ผมผิดหวังแล้วกันโอเค3ตอนแรกบอกให้จุดห้ามาสอบไหมมาสอบการทับปวงเขาถามมาแนะนำไหม ณตอนนี้ผมว่าน่าจะแนะนำในด้านที่แบบว่าถ้าคุณอยากชอบความโรแมนติกที่มันเป็นประมาณนี้ผมว่าคนน่าจะชอบได้แต่ว่าผมตอนนี้คือคะแนนประมาณนี้ผมว่ายังดีกว่านะครับจำนั้นแหละโอเคจอมาอย่างค่าคนรักไฟเอลยังไงดีนะครับผมให้ 5.5 ใน 3 ตอนแรกนั่นเองครับโอเคเจอสู่การรีวิวนะ3ตอนแรกใน episode นี้ครับกับรายการ3ตอนแรกเป็นไงบ้างฮะในเป็นไงบ้างฮะนะครับถ้าชอบเลยก็ติดตามด้วยแล้วก็ฝากกันช่วยนะครับผมก็ซีซั่นทับเป็นสายสี่ยังมีเรื่องสนใจในเรื่องหน้าจะเป็นไงต้องติดตามชมโอเคส่วนแล้วก็พบใหม่เรื่องหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย